สนับสนุนโดย อาร์ ซี เอส เอช พี ไอ Thailand สยาม tamiya ไทยแลนด์ สร้างมุมมองใหม่ๆ สู่มุมมองที่แตกต่างด้วยกล้องโกโปร กลุ่มผลิตภัณฑ์ในเครือทีม อาร์ ซี Pro
โอเคครับ ท่านผู้ชมกลับเข้ามาในช่วง New Box ของอาทิตย์นี้นะฮะ วันนี้ผมจะนำเสนอเครื่องบินที่ใครๆก็บินได้นะครับ วันนี้ผมจะแกะกล่องโดรน เอฟ หนึ่งแปดศูนย์ นะฮะ นี่นะฮะ กล่องเล็กนิดเดียว แต่คุณสมบัติหรือความสามารถของเขาเยอะฮะ สนุกฮะ และราคาไม่แพงนะฮะ
เรียบร้อย
เรามาแกะกล่องข้างในดูดีกว่าว่าข้างในเนี้ยมีอะไรมาให้กับราคายังไม่บอกนะฮะ นี่เป็นไงฮะ ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กสามารถที่จะเล่นในห้องนอนเล่นในบ้าน หรือเล่นนอกบ้านสู้ลมได้มากมายฮะ เป็นระบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะฮะ เด็กก็เล่นได้ ถามว่ามีใบพัด
ไม่เคยผมเลย
ก็สามารถที่จะเล่นได้เพราะมีตัว
ไต้หวันไต้หวัน
กันใบพัดมาให้นะฮะ ก็สามารถที่จะบินแล้วชน
เออ
ก็สามารถที่จะบินต่อได้
โลโก้นะขั้นเทพ
โอเค เรามาดูข้างใน นี่ฮะ
มันโอ้โห
เอฟ หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งเลยชาร์จแบต
ตัว
ใช่
ลักษณะของเขาเนี่ย เขาจะมีแบตเตอรี่มาให้
แล้วก็
แล้วก็มีที่ชาร์จมาให้เสียบปลั๊ก
ก็เป็น
เปิดรีโมท บินได้เลยนะฮะเพราะว่าตัวเนี้ย
อะไรวะ
เอ่อมอเตอร์ที่เขาให้มาเนี่ย
แต่เงี้ย มันเยอะ
เป็นมอเตอร์ brushless มาแล้วนะฮะ
แพงด้วยแพงด้วย
จากโรงงานแบตเตอรี่ที่ให้มาก็เป็นลิเธียมโพลิเมอร์มาให้เลยนะฮะ
มันเล่นกระแสไวมากเลย โลกไว
ในการชาร์จของเขาเนี่ย เขาจะมีอะแดปเตอร์มาให้เสียบกับคอมพิวเตอร์นะฮะ ช่องที่ ยู เอส บี เนี่ย แล้วก็เสียบเข้ากับแบตเตอรี่ เอ่อ เอ่อ แบตเตอรี่ของเราได้เลยนะฮะ หรือแม้กระทั่งรีโมทเองก็ดีเนี่ย เหมือนจอยที่เล่นคอมพิวเตอร์นะฮะ แล้วก็มีไฟบอกสถานะว่าเป็นยังไง แล้วก็มีวิธีนะฮะ คู่มือของเขาเนี่ยจะบอกถึง เอ่อ การเล่นนะฮะตัวนี้ ถามว่ามีวิธีการบอกเนี่ยยังไง ในการกดที่รีโมทเนี่ยสามารถตั้งค่าได้ว่าเราสามารถที่จะตีลังกาได้หรืออะไรก็แล้วแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะในรีโมทของเขาเนี่ยสามารถใช้งานได้จริง แล้วก็ตีลังกาได้จริงๆนะฮะถ้าเกิดดูในคลิปเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมได้ดู คือสามารถที่จะตีลังกาได้จริงๆกับราคาที่ ค่อนข้างที่จะถูกมากๆนะฮะโอเคครับ ถ้าท่านใดนะครับสนใจ เอฟ หนึ่งแปดศูนย์ นะฮะโดรนเล็กๆลำนี้นะฮะก็ลองโทรมาที่ร้าน Concept Toy Shop นะฮะว่าไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือเว็บไซต์หรือ Facebook ของเขานะฮะมีให้ช่องทางในการเข้าไปถึงร้านค้าเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะฮะโอเคครับ วันนี้พิเศษนะฮะสำหรับ เอฟ หนึ่งแปดศูนย์ ลำเล็กๆลำนี้นะฮะพร้อมกับ remote control ล้อมกับที่ชาร์จนะฮะยกกล่องฮะราคาพิเศษครับ จากราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทฮะพิเศษสำหรับ แฟนๆรายการ Race RC นะฮะสำหรับร้าน Concept Toy เนี่ยลองโทรมาฮะไม่ว่าเป็นเว็บไซต์หรือว่า Facebook นะฮะเบอร์โทรศัพท์เราจะขึ้นไว้ให้ เข้าไปดูฮะสินค้าเขามีเยอะแยะมากมายนะฮะพิเศษอย่างที่บอกฮะเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะฮะสำหรับ เครื่องบินเล็กๆลำนี้นะฮะเป็นของขวัญให้กับเด็กๆได้ทั้งหมดนะฮะโอเค ในวันนี้ฮะการแกะกล่องสำหรับ เอฟ หนึ่งแปดศูนย์ ก็ได้จบลงฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาแกะกล่องสินค้าอะไรในร้าน Concept Toy มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีก สักครู่เดียวครับ
ที โอ ที ไอ พี ที วี เปิดประสบการณ์ดูทีวีผ่านอินเทอร์เน็ต ครอบคลุมทุกช่องทางการรับชม ดูย้อนหลังได้สูงสุดกว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เปลี่ยนทีวีธรรมดาให้กลายเป็นสมาร์ททีวีหรือมินิ พี ซี สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 หนึ่ง